แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องหุ้นกันด้วยนะครับว่า
สอบถาม แต่เออสัปดาห์นี้เรื่องหุ้นเป็นยังไงก็รู้สึกว่าหุ้นหุ้นก็ทรงๆเพราะว่าหยุดไปหยุดไปตั้งห้าวันนะแต่ว่าเริ่มงานวันพุธอ่ะวันพุธมี
อ่า ครับ อืมวันพุธจริงๆแต่ว่าตลาดหุ้นเปิดไหม
เปิดเปิดเปิด
แล้วคุณอ่าน
เปิด
วัน
เข้าไปเตรียมข้อมูล
ใช่ไหม
พุธครับ
มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
วันพุธมีตลาดหุ้นเปิดอยู่แล้ว
ฮะ แต่ว่าที่เราฝากการบ้านน้องอั๋นเกี่ยวกับเรื่องสยามแก๊สนะครับแล้วเดี๋ยวน้องอั๋นเขาจะมาช่วยวิเคราะห์ให้ฟังว่าสยามแก๊สเป็นยังไงแต่ว่าจับพลัดจับผลูเคยขึ้นแรงเหมือนกันเนาะที่เคยคุยคุยให้เราฟังใช่ไหมตอนนั้นวิ่ง่ต้นๆเนี่ยนะขึ้นไปสิบกว่าบาทใช่ไหมฮะ
อืม เออ ใช
ค่ะ
อืม
โอ้เดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับเจ้าตัวอีกทีหนึ่งว่ามันยังนั่งลงทุนอยู่ไหมแล้วก็ถ้าคุณเบนอย่างที่ตะกี้คุณเบนบอกว่ามีเงินอยู่ก้อนใหญ่ๆ
ครับ อืม
อ่าสมมติสมมติ
ก้อนหนึ่งเนี่ยนะฮะ แล้วเราจะไปลงทุนในหุ้นตัวนี้ดีไหมหรือว่าเราจะไปลงทุนใน
เออ
ตัวไหนดี
ออมสิน
ครับ
ออมสินดี
พันธที่ที่อ่าฉลากออมสินที่น้องอั๋นบอกหรือว่าแบ่งการลงทุนออกเป็นหลายๆตะกร้า
ฉลากออมสิน ค่ะ
อืม
แล้วก็เลือกลงทุนในแต่แต่ละตะกร้า
แล้ว
เออมันต้องมี
เพราะว่ามันมันกระจาย
ครับ
คนแนะนำ
ความเสี่ยง
ว่าสยามแก๊สเนี่ยเราเราไปยังไงมาเติมแก๊สอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องถามคุณอั๋นนะตอนนี้คุณอั๋นอยู่ในสายแล้วนะครับ
ครับ อ่า อ่าสวัสดีเดี๋ยวเรา
ครับผม
ครับ
จะไปคุยกับน้องอั๋นนะครับคุณนราธิปอัมพรศิริรัตน์นะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง
ครับ
BCC Channel นะครับสวัสดีครับน้องอั๋นครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณเฮาคุณเบนแล้วก็คุณวุฒิครับ
ครับ
ครับ
คุณอั๋นยังติดมื้ออาหารผมมื้อหนึ่งนะที่บอกว่าได้กำไรหุ้นแล้วจะเลี้ยงผมอะ
ฮะ กันกุลเปล่ากันกุลเปล่าฮะ
<laughs>
อ้าวฝนมันต้องทั่วฟ้านะ
ครับ
แต่แต่คุณ
ครับ
<laughs> ทั่วฟ้าทุกที่นะ
เบนแกแก คุณเบนแกชอบฟูจิอะนะครับแต่ว่าเราอาจจะพาคุณเบนไปนะฮะและคุณเบนเลี้ยงเราอะนะฮะอะไรอย่าง
เออเมื่อไหร่ว่าง อ่ะ
เออ
เงี้ยนะครับนะน้องอั๋นและและที่เราเราฝาก
เอาได้ถ้าไม่มีอะไรขัดข้อง
<laughs> เดี๋ยวเราสั่งสั่งเสร็จเราให้คุณเบนเข้าไปเราบอกเราเลี้ยงคุณเบนแล้วเราสั่งสั่งสั่งเสร็จแล้วเราก็เดินออกมากันทยอยออกมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็ให้คุณเบนอยู่แล้วเราก็กลับบ้านกันแล้วก็ส่งเอส
อืม อืม เออ
เอ็ม เอส หรือไลน์มาบอกคุณเบนว่าเรากลับบ้านกันแล้ว
นอนเลย
แหมคุณดิฉันจะเอาลูกดิฉันไปด้วยคุณดิฉันจะต้องใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่ใช่ใช่
ล็อกไว้ทุกประตูไม่มี
ล็อกไว้ทุกประตู
ฮะ
ทางหายคุณ
ครับ
น้องอั๋นครับที่เราฝากการบ้านเกี่ยวกับสยามแก๊สเป็นยังไงบ้างครับน้องอั๋นครับ
อ๋อสยามแก๊สถ้าเป็นตัวสยามแก๊สก็เมื่อวันศุกร์ก็ยังปิดตลาดอยู่ที่ยี่สิบบาทแปดสิบตังค์ครับ
ครับ โอ
ครับ
ยี่สิบแปดสิบ
้
ก็
ตังค์เหรอคะฮะ
ใช่ครับ
อือหือ
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่พอสมควรครับ
อ๋อยี่สิบ
ครับ
ครับ
บาทฮะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ฮะเชิญเชิญครับ
เอ่อจากเมื่อ เมื่อที่เขาจ่ายเอ็กเอ่อออกปันผลมาหุ้นละห้าสิบตังค์แล้วครับ
ครับ
ครับเออเอ็กดีไปแล้ว
ก็ลง มันมีย่อลงไปอยู่ประมาณสิบ แปดบาทกว่า
อืม
อ๋อ
ประมาณสิบต่ำสุดจะประมาณสิบแปดบาทต้นๆนะครับแล้วก็มีเบากลับมา
อืม โอ
อืม
ตอนนี้ก็ยังขึ้นมาอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทแปดสิบประมาณยี่สิบเอ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
้ โอ้ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับโอ้แต่ว่ามันขึ้น
อื ม
ใช่ครับ
แรงไหมคุณอั๋นเพราะว่า
ก็
ผมคุ้นๆว่าสิบกว่าบาทแล้วก็ขึ้นมายี่สิบเลย
ยัง จากเมื่อถ้าเกิดว่าจากดูสถิติเก่าเมื่อตอนประมาณช่วงปีใหม่อยู่ประมาณสิบสี่บาทถึงสิบห้าบาทครับ
โอ้เหรอครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วก็หลังจากนั้นมาเรื่อยๆก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงยี่สิบเอ็ดบาทสูงสุด้
โอ
ที่เคยทำราคาขึ้นไปก็คือยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ครับ
อืม
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดบาท
ของสยามแคส
ครับครับ
แล้วเมื่อวันศุกร์ พี อี ก็ตอนนี้ปิดอยู่ที่สิบเอ่อ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เท่าครับพี
โอ
อี แล้วก็ราคา
อื้ม
book value ก็จะเป็น สองจุดหนึ่งสี่ ครับ
โอ้โห
ก็ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับแต่ว่า
อืม
ครับ
ตอนนี้มันอาจจะราคาสูงไปนิดนึงครับ
อื
อืม
แต่โดยรวมแล้วลงทุนในระยะยาวก็ยัง
ม
ยังได้อยู่ครับตัวสยามแก๊ส
โอ้
อืม
แต่ว่ารอสักนิดนึงให้มันย่อลงมาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เข้าไปถือลงทุนระยะยาวยัง
ครับ ครับ
ยังยังดีอยู่ครับ
อืม
ให้มันครับเชิญเชิญครับ
เพราะว่า ครับ เพราะว่าจากดูธุรกิจของสยามแก๊สแล้วเขามีการลงทุนอยู่ที่ต่างประเทศอยู่
ครับ
ใน
อืม
อ๋อ
ธุรกิจเรื่องแก๊สนะครับ มีอยู่
อ๋อ
อ๋อ
สี่ประเทศหลักเลยครับ มีในจีน มีเวียดนาม แล้วก็พม่า
อื
เออ ไม่
ม
อืม
โทษทีครับ ในมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ครับ
โอ้โอ้โห
อืม
มีอยู่สี่ประเทศครับที่เขาไปลงทุนซึ่ง
อืม
อ๋อ
ครับ
ซึ่งธุรกิจตรงนี้ของสยามแก๊สครับทำให้เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องแก๊สใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้
อ๋อโอ้โหและและอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าผมแบบสนใจจริงๆอยากจะลงทุนควรจะไปรับที่ประมาณเท่าไหร่ดีต่ำกว่ายี่สิบสักประมาณสักสิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้าดีไหมหรือรอจังหวะ
อืม
ช่วงแถว
ดี
รอจังหวะถ้าล็อตแรกผมว่าน่าจะเห็นช่วงประมาณสิบแปดบาท
ๆอืม
ถ้ายังไม่ลงแรงมากครับ แต่ถ้าเกิดลงแรงมากก็อาจจะเห็นสิบแถวๆสิบหกบาทกว่าๆครับ
ครับ อืมโอ
อ๋อแนวรั้บแรกสิบแปด
เพราะว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเมืองอย่างที่เคยแจ้งอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าบ้านบ้านเราอาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเดี๋ยวก็ทำให้ตลาดขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงอีกอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับ อืม อ๋อ
อืม
มันเลยทำให้ตลาดมันไม่เสถียรนะครับ
อ๋อแต่ถ้าสมมติเราสมมตินะอย่างอย่างยกตัวอย่างของผมนะถ้าผมไปซื้อได้ในราคาสักสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทแล้วคุณอ่านให้ผมถือนานไหมแล้วก็คิดว่าจะขึ้นไปถึงยี่สิบห้าบาทในประมาณเออประมาณเท่าไหร่แนวต้านแรกแล้วกันเนอะแนวต้านที่หนึ่งอะถ้ายี่สิบห้าบาทนี่ต้องรอนานไหมในมุมมองน้องอั๋นนะฮะ
อ๋อ แนวต้าน แนวต้านประมาณเท่าไหร่เออ
เออถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าน่าประมาณ ให้ครึ่งปีเลยครับ
โอ้ครึ่งปี
อืม
ประมาณถึงครึ่งปีครับ
นะฮะ ครับอ๋อ
เพราะว่า แก๊ส ตอนนี้อาจจะมีเรื่องของมันคือมันอิงหลายๆอย่างครับโดย
โอ้ครับ
ทั้งเศรษฐกิจของโลกด้วยครับว่าอย่างจีนเป็นผู้ใช้แก๊สมากที่สุดก็อาจจะมีเรื่อง
ครับ อืม
ของ จี ดี พี ของเขาลดลงการใช้ทรัพยาก้รก็อาจจะลดลงไงครับ
โอ โอ้ครับ
อืม
ก็เลยทำให้รายได้มันอาจจะลดลงย่อลงแต่ที่มันดีตอนนี้ที่มันยังดีอยู่เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของข่าวที่รัสเซียกับยูเครนหรือเปล่าครับก็เลยทำให้
อืม ครับ อ๋อ
อืม
แก๊สราคาขึ้นไป
อ๋อ
มันเป็นปัจจัยตรงนี้ครับ
อืม
ก็เลยทำให้แก๊สราคายังหนุนขึ้นมาอยู่จาก
ครับ ครับ
ที่สยามแก๊สเคยอยู่ที่สิบเจ็ด สิบแปดก็เลยขึ้นมา
อื
ยี่สิบเอ็ดบาทครับเพราะว่าตอนนี้ยูเครน
ม โอ้
เขาติดเงินกับรัฐบาลรัสเซียอยู่ห้องประมาณ หกหมื่น
อืม
ล้านครับ
โอ
อืม
ที่เขายัง้ไม่จ่ายอยู่แล้ว
แต่เห็น
โอ้
ก็จะตัด และเอ่อประธานาประธานาธิบดีปูตินก็จะขู่ว่าจะตัดแก๊สเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่ายูเครนยังไม่จ่ายตังก็
อืม ครับ
ในประเทศโซนยุโรปก็อาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าไม่ได้ส่งแก๊สไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โอ
อื้ม
ครับแต่อย่างนี้ครับเชิญเชิญครับน้องอัน
เพราะว่า ครับ ก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดในระยะสั้นๆอาจจะเห็นขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด บาทอีกรอบนึงครับ
อื
ผมว่า
อืม
ม
กว่าอาจจะเห็นแถวๆใกล้ๆยี่สิบสองครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะย่อลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มก็คือถ้าเราสามารถที่จะเลือกจังหวะดีๆแล้วพอทำกำไรได้กับหุ้นตัวนี้เหมือนกันในมุมมองน้องอั๋นใช่ไหมครับ
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอระยะเออรอให้มันราคามันลงมาแล้วถือระยะยาวผมว่าก็
อืม ครับ อืม
เห็นด้วยกับตัวนี้ครับ แต่ว่า
โอ้ครับ
ธุรกิจหลักของ ในประเทศไทยก็อาจจะยังไม่สู้ตัวของปตท.ไม่ได้ครับ
ครับ อ๋อ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงแก๊สปุ๊บ
ครับ
เปรียบเทียบอันนี้ผมขอเปรียบเทียบนิดนึงครับ
ครับครับ
ถ้าเปรียบเทียบของอย่างแก๊สที่บ้านเราใช้กัน
ครับ
ปตทส่วนส่วนใหญ่บ้านในครัวเรือนในประเทศไทยส่วนใหญ่เขาจะใช้ปตทไงครับ
อื มโอ้ครับครับถังแก๊ส
ครับ
สยาม
อ๋อ
ไม่ว่าแก๊ส
แก๊สก็ยังน้อยกว่าไงครับ
อ๋อโอ้
อืมอืมอืมอ๋อส่วนมากสยามแก๊สนี่ก็จะไปใช้ในแท็กซี่มากกว่านะ
ครับครับ
เท่า
อ๋อ
ครับก็
ที่เห็นเนี่ยใช่ไหม
เหรอคะ
เขาจะมีปั๊ม
ครับ
ปั๊มปั๊มเขาเนี่ยเออปั๊ม
ปั๊มแก๊สของสยาม
อืม
แก๊สของแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
แก๊สอยู่ครับ
อืม
แต่เขามีมีธุรกิจคือ
เยอะกว่า
ครับ
มีเมื่อสองประมาณปีห้าห้าห้าหกครับเขามีการซื้อเรือบรรทุกแก๊สด้วยจาก
ครับ อืม อ๋อ
อืม
ที่อะไรเงี้ยครับก็เลย
ครับ
ผมดูแล้วก็มองว่าอาจจะเป็นการนำเข้ามาขายในประเทศเผื่อในประเทศไม่พอใช้อะไรเงี้ยครับ
อื มอ๋
อืมอืมครับ
ก็
อ
ครับ
อาจจะได้รายได้ตรงนี้อยู่พอสมควรก็
อืม
อ๋อ
น่าสนใจครับตัวนี้
ครับ
ครับ
แต่ว่าต้องรอราคามันลงมาสักนิดนึงครับ
อืมก็คืออย่าอย่าใจร้อนใจเย็นๆแล้ว
ครับ
ใช่ครับก็ค่อยซื้อแล้วก็อาจ
ก็ดูจังหวะดีๆใช่ไหมฮะ
อาจจะมองถึงเรื่องของการเมืองด้วยครับว่าตอนนี้รัฐบาลใหม่จะเป็นยังไงรัฐบาลเก่าตอนนี้ก็ยังไม่ลง
อืม อ๋อ
ยังอีก
อะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อืม
อาจจะอยู่ตรงนี้ครับถ้ารัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้วหน้าตาไม่ดีก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดาวลงไปอีกอะไรอย่างนี้ครับ
เออ อื
อืมไอ้ตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปแต่ณวันนี้ถ้าเราจะทำกำไรตอนนี้ในเวลานี้อาทิตย์หน้าเป็นยังไงเรายังพอจะ
ม แล้วต้องอีก แล้วมีตัว
หาแก๊ปตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
ไม่ แล้วยังมีตัวอื่นอะไรที่ในใจคุณอั๋นอีกไหมฮะ
เออ หรือว่าในหมวดเดียวกันก็ได้นะคุณอั๋นนะอย่างปตท
ในในเออ
ในบทเดียวกัน
น่าสนใจไหมที่คุณอั๋นเชียร์มาว่าแต่ก่อนสองร้อยกว่าเนี่ยขึ้นไปสามร้อยกว่าเนี่ยเราก็คุณเบนเนี่ยผมจริงๆผมอยากจะต่อว่าคุณเบนนะแกถามตลอดเลยแกมีเงินเยอะเงินเยอะแต่แกก็ไม่ลงทุน
ไม่อย่างตะ
สาธุขอให้มันจริงเถอะ
สักทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหมฮะเออ
แม่ก็ให้มีเงินเยอะจริงเถอะ
คุณคุณอั๋นช่วยแนะนำคุณเบนนิดนึงนะครับว่าปตทซื้อได้ไหมปตทสผหรืออะไรต่างๆอะนะฮะหรือว่าหุ้นตัวอื่นก็ได้นี่ผมไม่มีนอกไม่มีในนะผมก็เชียร์ไปเรื่อยนะครับถ้าอันไหนที่มีอนาคต
ตอนนี้ถ้าตอนนี้ผมว่า
ที่มีอนาคตเรื่อง
อย่าเพิ่งไปรีบ
ครับ
ประมาณ
ลงทุนจะดีกว่าครับเพราะว่า
อ๋อครับ
อ๋อ
ถือเงินสดไว้ดีกว่าครับเพราะว่าดูแล้ว
ถือ
อ๋อ
อ๋อ
เงินสด
สถานการณ์
ครับ
อืม
จากตอนนี้ในบ้านเมืองเราด้วยทั้งในการเมืองของบ้านเรามันยังไม่นิ่งไง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม
อ๋อครับ
ดูข้อมูลมาจากหลายๆปีติดติดต่อกันนะครับ
อืมครับ
อืมอืมครับครับ
คือช่วงนี้ครับมันจะเป็นช่วงของเกาหลีใต้ที่มีการซ้อมรบกับอเมริกา
อ๋อ
อีกประมาณสักเดือนหน้าหรือสองเดือนข้างหน้านี้ครับ
อืม
ครับ
อีกไม่เกินกว่านี้ครับ
ครับ
เขา
แล้วไม่มี
อ๋อ
จะมีการซ้อมรบเหมือนปีที่แล้วครับพอเขา
ผลเหรอฮะ
ครับ
ซ้อมรบปุ๊บเกาหลีเหนือเขายิงจรวดกลับมาเลย
อ๋
ตู้มแล้วเศรษฐกิจ
โอ้โห
อ
มันก็พังเลยครับ
อ๋
อ่
ก็เลยตลาด
อ
แม่
หุ้นก็ลงทั่วโลกเลยครับ
อ
เอือ
มอ๋อ
อ๋อเหรอครับอืม
อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นเหมือนกับคุณอั๋นจะสัญญาณยังไงหรือว่าจะแนะอะไรว่าให้เรารออีกสักนิดหนึ่ง
รออีกสักนิดนึงหรือไม่ก็เกิดว่าตอนนี้ใครมีหุ้นอยู่ในมือมีกำไรแล้วก็อาจจะแบบทยอยขายเพื่อเอาเงินไปใช้ก่อนสักสองสามเดือนแล้วค่อยกลับมาลงลองดูตลาด
ครับ อ๋ออื ม
ก็
มันย่อลงมาแล้วค่อยไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ
อืมใช่ก็ก็
ื ม
สักช่วงแถวนี้ครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้อย่างสถาบันเนี่ยนะก่อนก่อนหยุดยาวเนี่ยนะ
ครับ
ขายอย่างเดียวกองทุนอ่ะขายออกมาเยอะเลย
อืมแต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานก็ซื้อนะอย่างแต่ตอนนี้เห็นประกาศผลออกมานี่นะอย่างไตรมาสแรกอย่างธนาคารกรุงเทพก็เข้ากำไรเข้าไปแปดพันกว่าล้านกสิกรก็หมื่นกว่าล้าน
เอส ซี บีเอส ซีบี ก็หมื่นกว่า
ใช่
ครับ
ล้าน
ไหมฮะกรุงศรีก็สามพันกว่าล้านนะมันก็ออกมาตัวเลขก็โอเคใช่ไหมฮะอาจจะมีบาง
อืม
ใช่ครับผมว่าตรงนี้ครับพวกสถาบันเขาเป็นเงินก้อนใหญ่ครับพอเขา
อย่างเออ อ๋อ
อืม
ทำอะไรปุ๊บมันก็เลยมีน้ำหนักตอนนี้เขาอาจจะขายเพื่อทำกำไรเพื่อจะรออาจจะเป็นสักเดือนหน้าอาจจะมีข่าวของเกาหลีซ้อมรบกับอเมริกาแล้ว
อืม ครับ อ๋อ
อืม
อืม
เกาหลีเหนือก็ยิงจรวดกลับมาปุ๊บเขาก็ไปเก็บตอนช่วงประมาณ
อื ม
ดือนมิถุนาหรือกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อทำกำไรรอบผ่อนสิ้นปีไงครับ
โอ้ โอ้ โอ้โหตรงตรงตรงนี้น้องอั๋นเขาซิกแนวให้นะมันเป็นผมไม่
ฮะ อืมอืม
ครับ
ทราบจริงๆเลยนะครับเพราะถ้าผมมีเงินผมก็จะแบบบางบางทีมันคันไม้คันมืออ่ะบางทีได้กำไรมาแล้วไม่รู้จะเอาเงินกำไรไปทำอะไรก็ไปลงทุนต่อบางทีเลยติดยอดดอย
อืม ก็เอามาฝากไว้ที่ผมก็ได้ฝากไว้
นี่ไงเนี่ยพี่วุฒิไง
ติดยอดดอยใช่ไหม
ที่ผม
ฝากไว้ที่พี่วุฒิใช่ไหม
อย่างนี้เรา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 เอาไปเอาไปลงทุนอย่างที่น้องอั๋นบอกไปซื้ออ่าฉลากออมสินก่อนก็ได้ซื้ออะไรก่อนอย่างนะ
ไม่
อืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอจังหวะดีก็เอาไปขายหรืออะไรหรือไปฝากอ่าระยะสั้นระยะ
ครับ
อืม
สามเดือนฟิกหรืออะไรแล้วพอหุ้นดีก็ค่อยไปถอนออกมาแล้วก็มาลงทุนใช่ไหมแต่ผมฝากผมฝากคุณวุฒิแล้วผมไม่ค่อยได้คืนไงผมก็ไม่กล้าฝากใช่
มาฝากที่ผมก็ได้
เอาฝากดิฉันก็ได้ค่ะ
ไหมฮะ ก็ฝากคุณเบนยิ่งเอาไปซื้อแฟนทอมไปแล้วสี่สองล้านอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนี้ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะว่า
เออฝากคุณเบนก็ได้ เออฝากคุณเบนอืม
ครับ
ถ้าอ่าเรากลับมาที่สยามแก๊สนะถ้าตอนนี้แบบคันไม้คันมืออยากจะเล่นจริงๆพอเล่นได้ไหมในมุมมองน้องอั๋น
ก็ยังพอเล่นได้ครับแต่ว่าผมว่าน่าจะรอราคาสักสักหลุดสักยี่สิบลงมาครับ
ครับ อ
อืม
ื
อืมค่ะ
มให้ยังไงขอให้ต่ำ
สิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อให้ต่ำกว่ายี่สิบสักนิดนึงสักสิบเก้าบาทนะยังไงมันก็อุ่นใจว่าเราซื้อไม่ถึงยี่สิบนะ
อ๋อครับ อืมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะโอ
ก็ยังถ้าเกิดว่าลงทุนไปสิบเก้าบาทแล้วลงมาอีกแล้วก็ถือเก็บระยะยาวกิน
้ อ๋อ
อืม
ปันผลไปผมว่าก็
อ๋อ
ก็น่าจะดีอยู่พอสมควรครับ
ครับครับ
อืมก็ทยอยเก็บไปทยอยเก็บไปมีเงินก็
ใช่ครับ
อืม
จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนแล้วก็ทยอยเก็บบางส่วนที่เราไม่เดือดร้อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะน้องอั๋นครับ
อืมใช่ฮะครับ
ครับ
ครับครับอย่างนี้ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะมีอะไรจะฝากสำหรับสัปดาห์หน้าไหมแล้วเดี๋ยวเรามาศึกษากันอย่างลึกซึ้งต่อไปนะฮะแต่ว่าในใจที่อยากจะคุยสัปดาห์หน้ามีหุ้นตัวไหนไหมที่น้องอั๋นเล็งๆไว้อยู่
ลอง ลองไปดูของ ซี เค พี ดีไหมครับที่จะเป็น
ซีเคพี
ซี เค Power ครับที่เพิ่งเป็นหุ้นน้องใหม่เพิ่งเข้าตลาดเมื่อปีที่แล้วครับ
โอ้ครับ อ๋อโอ้ดีดีครับ
อืม
ที่เขาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไฟฟ้าเป็นสร้างเขื่อนในประเทศลาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
หุ้นน้องใหม่ โอ้โหดีดี ครับ
พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์พลังงานธุรกิจพลังงานความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับที่
อ๋อ โอ้
อืม
ไฟฟ้าครับ
ได้ครับได้ครับอย่างนี้เราฝากประเด็นไว้ ซี เค พี นะครับยังไงรบกวนน้องอั๋นช่วยศึกษาข้อมูลให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสัปดาห์หน้านะครับ
เดี๋ยวอีกอีกนิดนึงมาอีกนิดนึงให้คุณอ่านช่วยศึกช่วยดูตัวหุ้นอีกตัวนะหุ้นที่ใครๆชอบอะอิ
ครับ
อ่า
ชิตัน
อิชิตันใช่ไหม
และและสัปดาห์หน้าช่วยมาช่วยมาเอ่อคอมเมนต์
อ๋ออิชิตันอ๋อครับ
อ่าอ่าได้ได้
ให้ฟังหน่อย
เพราะ
นะ
อย่างนี้ฝากสองตัว
ว่าอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้านี่ครับเข้าเขตวันแรกแล้วครับ
เออเขาจะเข้าตลาดแล้วครับครับได้ครับ
อ๋อได้อย่างเงี้ยน่าสนใจใช่ไหมยังไงฝากสองตัวนะครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
อิชิตันหนึ่งตัวแล้วก็ ซี เค พี นะครับน้องอั๋นนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
ครับผม
มากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับน้องอั๋น
ครับ ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
นะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องอั๋นนะครับคุณนราธิปนะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง BCC Channel เรานะครับแล้วก็เป็นกูรูในด้านหุ้นนะฮะน้องอั๋นนี่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาศึกษาข้อมูลเยอะ
อ๋อ น้องอ่านนี่ อ้าว เหรอเอาอย่างนี้น้อง
นะฮะแต่แต่ผมผมผมดูหน่วยก้านน้องอั๋นแล้วเขาโอเคนะ
เหรอ
เออเพราะว่าเขาแบบเขาข้อมูลดีแล้วเขาศึกษาเรื่องการลงการเล่นหุ้นเนี่ยเทคนิคสำคัญและข้อมูลต้องปึก
อืม
การทำอะไรก็ตามนะถ้าคุณข้อมูลปึกเนี่ยนะคุณมีโอกาสได้ใช้
อืม
เอ๊ะคุณเฮาอย่างคุณเฮาคุณเฮาเนี่ยถ้าบุตรแนะนำผู้ฟังนะ
ครับ ครับ
ครับ
สมมุติว่าเอา ข้อมูลปึ๊กนี่คือต้องหาด้วยตัวเองทั้งฟังข่าว
หา
เขา
เดี๋ยว
ด้วยหรือว่าไง
เขาคือ
เดี๋ยว
อะพี่วุฒิ
คือเขากล้าเขาหาจากในเขาเขาดู
เดี๋ยวนี้มันง่ายเพราะ
เน็ต
นั่นน่ะนะ
ว่าเดี๋ยวนี้อย่างคุณวุฒิเนี่ยแกก็ไปปรึกษาอากูเขาใช่ไหมอากูก็มีข้อมูลเยอะแยะคุณจะไปเอาอากูด้านไหน
ในอ่ะ อ๋อ อ่า
อากูคือ Google นะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
มันมีหมด Google
แล้วฮะ
เบนงง <laughs>
ฮะ
เออ
Google
ใช่ไหมมีศึกษาข้อมูลหมดเลยนะและถ้าคุณเบนว่างก็เดินเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะฮะ
เดินเข้าไปห้องค้าไปคุยกับท่านกูรูที่ลงทุน
เขามีน้ำเนิมแจกนะเออ
หรือว่าไปหาข้อมูลทำไปเลยโทรไปที่บริษัทหลักทรัพย์
อันนั้นถ้าเป็นกรณีอย่างที่คุณคุณบอกเมื่อกี้คือคนถ้าเกิดแบบมีเงินแล้วมีเวลาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อืม
ต้องมีเงินด้วยนะแล้วก็
ครับมีเงิน
ครับ
เข้าไปนั่งเล่น
ไม่มีเวลาก็ search ในอากูอากูเกิล
อ๋อเห
เอ่อ
เรา
รอ
แต่เข้าไปในบริษัทเงินทุนเนี่ยคุณเป็นร้อนๆเนี่ยนะเข้าไปหลบร้อนได้นะแอร์เย็น
ง่าย ครับ ครับ
เหรอโอ้โห
จริงนี่เรื่องจริงนะและมีน้ำเนิ้มทาน
ฮะเขาเขาเลี้ยง
แสดงว่าเศรษฐี
กาแฟกาแฟ
เป็น
ทั้งนั้นเนี่ยคนเล่นหุ้น
เราเราเราเหมือนกับเราเป็นลูกค้าของ
ฮะ
เหรอ
เขาแล้วเราเข้าไปเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรา
เออ
แล้วเราก็ไปนั่งดูหุ้นสบายๆแล้วก็ไปคุยกับพรรคพวกในนั้น
อืม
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 มันได้ความรู้เยอะดีกว่าเราเล่นหุ้นคนเดียว
คนเดียวเออ
อืม
มันจะทำให้เราอาจจะข้อมูล
มันก็ได้เพิ่มเพื่อนด้วยนะ
ใช่
ไม่แน่น
เครือ
ใช่
ถ้าเราไปคุยเนี่ยบางทีผมเคยไปเจอพี่คนหนึ่งนะโอ้เจ๊คนนี้นะข้อมูลเขาเยอะพรรคพวกเขาเยอะบางทีเขาบอกคุณเท่าลุยเลย
ข่าย อืม
ผมก็ลุยเลย
อืม
หมดตัวเลย <laughs> ไม่ใช่เราเล่นนะครับ
แล้วอย่าง